สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับอุปสรรคในใจเรานี่แหละค่ะ ที่อาจจะกั้นไม่ให้เราไปถึงจุดสูงสุดของตัวเอง เหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเราไว้
ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยพูดถึงหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องนกอินทรีที่ถูกเลี้ยงมาแบบไก่
อ่า ใช่ค่ะค่ะ
เรื่องวินัยที่มันต่างจากแค่แรงบันดาลใจชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็มีการตีความตำนานอิคารัสในมุมใหม่ด้วยนะครับ
แล้วก็เรื่อง Comfort Zone ด้วยใช่ไหมคะ ที่เราชอบพูดกันบ่อย
ใช่เลยครับ ภารกิจของ Deep Dive นี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจว่าทำไมบางคนถึงยอมใช้ชีวิตเหมือนไก่ ทั้งที่จริง ๆ แล้วอาจจะมีศักยภาพเป็นอินทรีได้
ๆ ค่ะ เปิดมาด้วยเรื่องเล่าที่ค่อนข้างคลาสสิกเลยนะคะ เรื่องนกอินทรีที่แบบบังเอิญไปฟักไข่แล้วก็โตมากับฝูงไก่
อือฮึ
มันก็เลยเรียนรู้ทุกอย่างแบบไก่หมดเลยทำตัวเหมือนไก่ คุ้ยเขี่ยดินหากินไปวัน
บินก็คงบินได้แค่ที่เตี้ยใช่ไหมครับ
ๆ ใช่ค่ะ บินได้แค่นั้นจริงๆ แล้วพอแก่ตัวลง วันหนึ่งก็เงยหน้าไปเห็นนกอินทรีตัวจริง บินสง่าอยู่บนฟ้า ก็ทึ่งมาก ถามไก่ข้างๆว่า เอ๊ะ นั่นตัวอะไร ทำไมดูยิ่งใหญ่บินสูงจัง
แล้วไก่ตอบว่าไงครับ
ไก่ก็ตอบง่ายๆเลย อ๋อ นั่นน่ะ อินทรีราชาแห่งนก แต่เราเป็นไก่นะ บินแบบนั้นไม่ได้หรอก อย่าไปคิดมากเลย สุดท้ายอินทรีตัวนั้นก็เชื่อค่ะ เชื่อแบบนั้นจริงๆ แล้วก็ตายไปในฐานะไก่ ทั้งที่ปีกมันกางได้กว้างกว่านั้นเยอะ
โห เรื่องนี้มันชี้ให้เห็นพลังของสิ่งที่เรียกว่า การถูกปรับสภาพจากภายนอก หรือ external conditioning เลยนะครับ คือสภาพแวดล้อมความเชื่อของคนรอบข้าง มันค่อยๆ หล่อหลอมเรา
จนกลายเป็นความเชื่อของเราเองไปเลย
ใช่ครับ แล้วมันนำไปสู่สิ่งที่อันตรายมาก คือความเชื่อที่จำกัดตัวเอง หรือ self-limiting beliefs ได้ง่าย ๆ เลย
หมายความว่า ข้อจำกัดจริง ๆ ของอินทรีตัวนั้น ไม่ได้อยู่ที่ปีกหรือร่างกายเลย แต่เป็นเพราะความคิดที่มันยอมรับกฎของฝูงไก่มาเป็นความจริงของตัวเอง แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
แบบนั้นเลยครับ มันคือโศกนาฏกรรมของการไม่ได้ใช้ศักยภาพที่มี เพราะถูกกรอบความคิดครอบงำไว้ คือความจริงของเราหลาย ๆ ครั้งเนี่ย มันถูกสร้างจากสิ่งที่เราเชื่อนะ ไม่ใช่สิ่งที่ร่างกายเราทำได้หรือทำไม่ได้จริง
อืม สัญลักษณ์ในเรื่องนี้ก็ชัดมากเลยนะคะ อินทรีคือพลัง คืออิสรภาพ ศักยภาพที่ซ่อนอยู่
ๆ ครับ ส่วนไก่ในบริบทเนี้ยก็คือความคุ้นเคย ความกลัวที่จะแตกต่าง กรอบเดิม ๆ ที่เราสร้างขึ้นมาจำกัดตัวเองไว้
พอพูดถึงกรอบความคิด ความเชื่อที่จำกัดตัวเองแบบนี้ แหล่งข้อมูลก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องวินัยได้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันต่างจากแรงบันดาลใจที่เรามักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ยังไงบ้างคะ
เอ่อ ต่างกันเยอะเลยครับ แรงบันดาลใจหรือ motivation เนี่ย มันเหมือนพลุไฟนะครับ สวยงามวูบวาบ ให้พลังเริ่มต้นที่ดีเลย แต่มันเป็นอารมณ์ไงครับ มาแล้วก็ไปอาจจะไม่สม่ำเสมอ
ค่ะ เข้าใจค่ะ เหมือนไฟไม่ฟาง อ๋อ คือถึงไม่อยากทำแต่ก็ยังทำเพราะรู้ว่ามันต้องทำเพื่อเป้าหมาย
ถูกต้องครับ วินัยนี่แหละที่สร้างความสม่ำเสมอ และพาเราไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ความฮึกเหิมชั่วครั้งชั่วคราว
เข้าใจแล้วค่ะ แรงบันดาลใจเหมือนตัวจุดสตาร์ท แต่ต้องมีวินัยเป็นน้ำมันขับเคลื่อนต่อไปเรื่อยๆ แม้ในวันที่แบบฝนตก แดดออกหรือไม่มีอารมณ์เลยก็ตาม ในแหล่งข้อมูลมีแนะนำไหมคะว่าจะสร้างวินัยได้ยังไงบ้าง
มีครับ เคล็ดลับสำคัญเลยคือเริ่มเล็กๆ ที่เรียกว่า baby steps ครับ ไม่ต้องตั้งเป้าใหญ่โตเวอร์วาอะไรแต่แรก แต่ให้สร้างความสำเร็จเล็ก ๆ น้อยๆ เนี่ย ให้มันเกิดขึ้นสม่ำเสมอทุกวัน
ค่อยๆทำไปทีละนิด
ใช่ครับ มันจะค่อยๆ สร้างโมเมนตัม สร้างความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมา เหมือนเราฝึกกล้ามเนื้อนะครับ ค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักไปทีละน้อย ไม่ใช่ยกทีเดียวหนักๆ เลย
การเอาชนะความเชื่อที่จำกัดด้วยการลงมือทำอย่างมีวินัยนี่เองนะคะ ซึ่งไอเดียเรื่องการทลายขีดจำกัด การกล้าที่จะไปให้ไกลกว่าเดิมเนี่ย ก็พาเราไปสู่การตีความตำนานอีคารัส ในมุมที่ต่างออกไปเลย จากเดิมที่เรารู้จักกันว่าเป็นนิทานสอนใจว่าอย่าทะเยอทะยานเกินตัว
ใช่เลยครับ แหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขานำเสนอมุมมองที่ท้าทายความคิดเดิมๆมาก เขาบอกว่าบางทีโศกนาฏกรรมที่แท้จริงของมนุษย์ อาจจะไม่ใช่การตั้งเป้าสูงมากๆ แล้วพลาดแบบอิคารัสที่บินเข้าใกล้ดวงอาทิตย์จนปีกขี้ผึ้งละลายร่วงลงมา
แต่เป็นอะไรเหรอคะ
แต่คือการตั้งเป้าต่ำเตี้ยติดดิน แล้วดันทำสำเร็จตั้งหากครับ
โห อันนี้น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ อิคารัสในมุมมองใหม่นี้เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะฝันให้ไกล กล้าที่จะไปให้สุดขอบฟ้าเท่าที่จะทำได้
กล้าที่จะบินแม้จะรู้ว่ามีความเสี่ยง อาจจะตกลงมาก็ได้ ซึ่งมันก็ตรงกันข้ามกับนกอินทรีในเรื่องแรกเลยนะคะ ที่ไม่กล้าแม้แต่จะลองกางปีก เพราะมัวแต่เชื่อคำพูดของไก่
ความไม่กล้าลองไม่กล้าเสี่ยงนี่แหละครับ ที่แหล่งข้อมูลเรียกว่าการติดอยู่ใน comfort zone หรือพื้นที่ปลอดภัย พื้นที่คุ้นเคยที่เรารู้สึกควบคุมได้
แต่ข้อเสียคืออะไรคะ การอยู่ใน comfort zone
ข้อเสียหลักๆ เลยคือ มันเป็นพื้นที่ที่ไม่มีการเติบโตครับทำให้เราย่ำอยู่กับที่ไม่พัฒนา ซึ่งถ้าเราอยากจะเติบโต อยากจะปลดล็อกศักยภาพที่แท้จริงเนี่ย มันจำเป็นต้องกล้าก้าวออกมา
การก้าวออกมา ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ มันเหมือนต้องไปเผชิญกับอะไรที่ไม่คุ้นเคย
แน่นอนครับ มันมีลำดับขั้นของมันอยู่ แหล่งข้อมูลอธิบายว่า พอก้าวขาแรกออกจาก Comfort Zone เนี่ย เราจะเจอ Fear Zone ก่อนเลย
โซนแห่งความกลัว
ใช่ครับ เป็นโซนที่เราจะรู้สึกกลัว ไม่มั่นใจ กังวลว่าจะล้มเหลว จะทำไม่ได้ คนอื่นจะมองยังไงอะไรแบบนี้ครับ
อืม นึกภาพออกเลยค่ะ
แต่ถ้าเราผ่าน fear zone ไปได้นะครับ เราจะเข้าสู่ learning zone คือโซนแห่งการเรียนรู้ เราจะเริ่มได้ทักษะใหม่ๆ เรียนรู้วิธีแก้ปัญหา เริ่มรู้สึกว่าเออ เราก็ทำได้นี่นา
แล้วสุดท้ายล่ะคะ
สุดท้ายคือ growth zone ครับ โซนแห่งการเติบโตที่เราขยายขีดจำกัดของตัวเองได้สำเร็จ เจอเป้าหมายใหม่ๆ รู้สึกว่าเราพัฒนาขึ้นจริง ๆ จุดสำคัญที่อยากเน้นคือ คนเรามักจะกลัวความเสี่ยงของการลองทำมากเกินไป
กลัวความล้มเหลว
ใช่ครับ แต่กลับมองไม่เห็นหรือมองข้ามความเสี่ยงของการไม่ทำอะไรเลย การอยู่ใน comfort zone ตลอดไป ซึ่งจริงๆ แล้วในระยะยาวเนี่ย มันอาจจะอันตรายกว่าการลองแล้วล้มเหลวก็ได้นะครับ เพราะความล้มเหลวจริง ๆ แล้ว มันคือข้อมูล คือบทเรียน ไม่ใช่จุดจบซะหน่อย
ชัดเจนมากเลยค่ะ สรุปได้ว่าศักยภาพที่แท้จริงของเราเนี่ย มักจะถูกจำกัดด้วยกำแพงความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเอง ไม่ใช่ความสามารถจริงๆ
ครับผม
แล้ววินัยก็คือเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเราค่อยๆ ทลายกำแพงนั้นออกไปทีละนิด
ใช่ครับ ควบคู่ไปกับการมองความเสี่ยงและความล้มเหลวในมุมใหม่ เหมือนบทเรียนจากอีคาลัส
เพื่อที่จะกล้าก้าวออกจาก comfort zone แล้วก็เติบโตไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม
ถูกต้องครับ ทุกคนต่างก็มีอินทรีซ่อนอยู่ในตัวเองนะครับคำถามสำคัญก็คือ เราจะเลือกใช้ชีวิตแบบไหน จะเชื่อในศักยภาพของตัวเอง แล้วฝึกฝนที่จะบินอย่างมีวินัย หรือว่าจะยอมจำนนต่อความคุ้นเคย ความกลัว แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเดิมๆต่อไป
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าบางทีโศกนาฏกรรมที่น่าเศร้าที่สุด อาจจะไม่ใช่การตกลงมาหลังจากพยายามบินสูงมากๆ แล้วล้มเหลวแบบอิคารัส
อืม
แต่คือการที่เราไม่เคย แม้แต่จะลองกางปีกดูสักครั้งในชีวิต ถึงเวลาหรือยังคะที่เราจะตัดสินใจโบยบิน